ฮัลโหล วันนี้มาช้อปปิ้งจ้า
ช่วงนี้คุณดูสมบูรณ์จังเลยอะค่ะ
ไม่ อย่าเรียกว่าสมบูรณ์เรียกว่านิดนึงเรียกว่า
เป็นคนมีอันจะกิน
อย่าเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นคือบวมน้ำนี่ช่วงนี้บวมช่วงนี้กินเค็มไงแต่ว่าเราจะมาทำอาหารรสเค็มกันนี่
เรายังต้องใส่แมส
หมายถึงรสเค็ม
เรา ลดหรือลด
รสเค็ม
ก็คือลดปริมาณเค็ม
ใช่ซึ่ง
ซึ่ง
เดี๋ยวนี้เขามีแบบเป็นเว็บไซต์เว้ย
เห็นไหม
แนะนำสูตรอาหารนั่นก็คือชื่อเว็บว่า
ชื่อเว็บ
SodiumLessTaurant ขึ้นตรงนี้ละต้องขึ้นแล้วนะ ต้องขึ้นแล้วนะ
SodiumLessTaurant
SodiumLessTaurant
เห็นไหมคะทุกคน
อาหาร low sodium นั้นเลยฮะ
หุยน้องไก่อ่ะหุยราดหน้า
อ๋อ
หุยมีหลายแบบเลยเด้อ
โอ้ยเขามีระบุปริมาณโซเดียมไว้ด้วยนะดูดิทั้งหมดนี่คือสูตรคลีนหมดเลยนะว่า
จริงเหรอ
ออกมาโดยสสส
ก็คือน่องไก่พะโล้เนี่ยนะ
เอ้ยแต่ว่าเขาสามารถทำให้คลีนได้ไงคือเนี่ยเขาก็พยายามทำให้เห็นเลยว่าอาหารที่ดูแบบว่าอร่อยทำให้สุขภาพดีได้โดยการทำให้โซเดียมลดลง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 
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
อันนี้น่าสนใจอาหารเกาหลีอันนี้
นี่อันเนี้ย
ข้าวผัดกิมจิอกไก่ซอสเผ็ดกด
663
โอ้ยดูน่ากินอ่ะน่ากิน
เจน
เอ้ยเอาสูตรนี้แหละทำอันนี้กัน
หุย
นี่กลับมาแล้วนะครับหลังจากซื้อของนี้นี่มีอกไก่เนาะแล้วก็มีเป็นข้าวนี่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะแล้วก็มีโคชูจังมีน้ำมันงาแล้วก็มีเป็นผักเนาะอันนี้เป็นผักพริกหยวกมีมะเขือเทศ2สีมีแครอทมีกิมจิอันนี้เป็นกิมจิสูตรลดโซเดียมถ้าเกิดใครไปซื้อตามห้างสรรพสินค้ามันก็จะมีเป็นกิมจิสูตรธรรมดาก็กิมจิลดโซเดียมเนาะถามว่าทำไมต้องเป็นกิมจิลดโซเดียมเพราะปกติแล้วอ่ะผักดองเวลาเขาจะดองให้มันเก็บได้นานๆอ่ะมันมีหลากหลายวิธีหนึ่งในวิธีนั้นคือการทำให้เค็มเพราะว่าการที่มันเค็มมากๆหรือมีปริมาณโซเดียมสูงๆอ่ะมันจะทำให้แบคทีเรียไม่โตแล้วก็จะหมักตัว ผักพวกนี้ได้นานแต่ว่าเขาก็จะมีสูตรวิธีการว่าถ้าเกิดหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะเอาโซเดียมออกยังไงก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งเนาะก็ลองดูข้างถุงดูว่าเป็นสูตรลดโซเดียมหรือเปล่าแล้วก็มีเห็ดหอมมีหอมใหญ่มีกระเทียมมีไข่คือจริงๆแล้วเนี่ยในสูตรในเว็บอ่ะมันมีแค่น้ำมันรำข้าวที่เอาไว้ผัดข้าวเนาะมีข้าวมีอกไก่กิมจิเห็ดหอมกระเทียมน้ำมันงาแล้วซอสเกาหลีแต่ว่าอื่นๆใดอ่ะเราสามารถ top up ขึ้นมาได้แต่ว่าเราต้อง keep in mind หรือว่าต้องคิดไว้ว่าเราจะไม่เพิ่มโซเดียมเข้าไปในมื้ออาหารนี้แล้วเนาะเริ่มกันดีกว่าเริ่มกันที่หมักอกไก่ก่อนคือจะหั่นเป็นแบบแว่นๆอย่างนี้ก็ได้ หรือใครจะหั่นแบบเป็นชิ้นเล็กเลยก็ได้แล้วแต่ วิธีการหมักไก่เราจะใส่เป็นโคชูจัง คราวนี้เนี่ยโคชูจังปกติแล้วก็มีเกลือหรือมีโซเดียมเยอะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใส่ในปริมาณที่เหมาะสมเนาะ อย่างสูตรนี้เราใช้ทั้งหมด8กรัม คือเนื่องจากว่าซอสมันค่อนข้างเหนียวเนาะ บางคนก็จะใส่เป็นน้ำมันลงไปหรือใช้เป็นน้ำลงไปเจือจางให้มันเคลือบตัวไก่ง่ายขึ้น แล้วก็ฉีดน้ำมันลงไปง่ายๆ จะเห็นว่าเราไม่ได้ใส่เกลืออะไรเพิ่มเลยเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าตัวโคชูจังมันมีเกลืออยู่แล้วนี่ ทีนี้เห็นพูดถึงเรื่องเกลือเยอะจังวันนี้เราจะมาพูดนิดนึงว่าเฮ้ยเกลือมันแบบมันมีผลไม่ดีอะไรต่อร่างกายจริงๆเกลือเนี่ยมันมีโซเดียมเนาะจริงๆก็เป็นเขาเรียกว่าแร่ธาตุจำเป็นในร่างกายแต่ว่าถ้าเกิดเรากินในปริมาณเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้เนาะโดยที่หน้าที่หลักๆเลยโซเดียมเนี่ยมันจะเป็นตัวอุ้มน้ำ ทำให้เวลาเรากินเค็มเข้าไปเรื่อยเราสังเกตเรากินมันฝรั่งทอดกรอบหรือเป็นป๊อปคอร์นอะไรเงี้ยที่เขาใส่เครื่องปรุงรสเยอะๆที่มีโซเดียมเยอะๆเนี่ยเราจะหิวน้ำบ่อยเพราะว่าตัวนี้มันจะดึงน้ำแล้วเราก็กินน้ำเข้าไปจนสุดท้ายร่างกายก็จะเริ่มบวมน้ำ สำหรับคนที่สูงอายุที่ขับเกลือได้ไม่ค่อยดีมากนักหรือมีปัญหาเรื่องไตเนี่ยก็จะยิ่งทำให้การบวมเนี่ยเป็นมากขึ้นแล้วก็อาจจะนำไปสู่โรคความดันโลหิตสูงได้อีกอันนึงเลยที่เราจะสังเกตง่ายๆเลยคือคนที่กินเค็มเป็นเวลานานเนี่ยสิ่งที่เราจะเสียอย่างแรกเลยคือลิ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวลิ้นเนี่ยมันจะตอนแรกมันอาจจะสะดุ้งแบบอุ้ยเค็ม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 แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องเขาเรียกอะไรปรับตัวให้เข้ากับรสชาติอาหารที่เรากินประจำเนาะลิ้นมันก็จะค่อยๆแบบชินชาไปกับความเค็มของทุกวันที่เรากินลิ้นมันก็จะเสียรสชาติไปเรื่อยๆจนตอนหลังสุดแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มกินอาหารไม่อร่อยแล้วเพราะลิ้นมันเริ่มรับรสได้น้อยลงบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วลิ้นเราเสียไปแล้วทำไงก็ค่อยๆลดเค็มมาทีละเล็กทีละน้อยเนาะลิ้นมันก็จะ กลับมามีรับรสชาติได้เหมือนเดิมก็คือมัน reversible นั่นเอง ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะทำการเพรพตัวผักอื่นๆที่ไว้สำหรับผัดข้าวเนาะตอนนี้เราก็จะมีเป็นกระเทียมนะหอมใหญ่แล้วก็แครอทจริงในสูตรเนี่ยใช้เป็นแค่น้ำมันงากับกระเทียมก็เพียงพอแล้วแต่นี้เราต้องการที่จะเพิ่มวิตามินในมื้ออาหารด้วยนะครับ แต่นี้ไม่ได้ปอกเปลือกนะนี่คือเราหั่นให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อให้เวลาหั่นมันไม่กลิ้งจริงๆก็ไม่ต้องหั่นให้มันแบบว่าเป็นระเบียบมากเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเราจะไปผัดข้าวอยู่มันก็จะนิ่มๆก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมฮะหรือจะหั่นเป็นเส้นก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ หอมใหญ่เนาะ แล้วก็กระเทียมมันก็หั่นละเอียดเลย เสร็จปุ๊บก็เพิ่มสีสันให้อาหารนิดนึงด้วยพริกหยวก จริงๆใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะเพราะบางคนไม่ชอบกลิ่นเหม็นเขียวพริกหยวกถูกปะก็ใส่ให้มันพอแบบมีสีสันก็พอ เราก็จะเริ่มทำไก่ก่อนเพราะว่าคือเราต้องการให้มีโคชูจังที่มันเอาไปผัดในกระทะเนี่ยติดเข้ามาในข้าวด้วยถึงเวลาเนี่ยเราก็ใช้เป็นน้ำมันแบบสเปรย์เนาะอันนี้เราใช้เป็นน้ำมันมะกอกในสูตรใช้เป็นน้ำมันรำข้าวจริงๆเปลี่ยนเป็นน้ำมันอะไรก็ได้เนาะแต่ว่าใช้เป็นขวดสเปรย์เราจะได้ลดปริมาณน้ำมันในมื้ออาหารด้วย คือมันแบบสปริงเข้าหน้าไง ดูเกาหลีไหมใช้ตะกงตะเกียบ เฮ้ยหอมอยู่เด้อ นี่เพลงต้องขึ้นแล้วเพลงแดจังกึมต้องขึ้นแล้ว ฟังมาถึงขนาดนี้แล้วน่าจะมีหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วเกลือที่เรา ทานได้แต่ละวันเนี่ยมันทานได้เยอะแค่ไหนเนาะนี่เราก็เลยเอาช้อนมาให้ดูนี่อันนี้คือช้อนสำหรับปรุงเกลือในแต่ละมื้อนะแต่ว่าทำไมช้อนต้องเป็นรูอย่างนี้จะให้ดูว่าเวลาตักขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเกลือที่เรากินได้ต่อมื้อเนี่ย ประมาณนี้เอง เขย่านิดนึงอย่างเห็นไหม เหลือประมาณ1ช้อนชากว่าๆซึ่งอันนี้คือปริมาณเกลือที่องค์การอนามัยโลกแนะนำต่อมื้อจะเห็นว่ามันน้อยมากเลยยิ่งถ้าเกิดเป็นเครื่องปรุงต่างๆที่เขามีเกลือค่อนข้างเข้มข้นเนี่ยมันก็ต้องลดปริมาณลดกว่านี้อีก เสร็จปุ๊บพอไก่สุกแล้วก็เอาไก่ขึ้นพักนะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้กระทะที่มีโคชูจังที่ผัดอยู่เนี่ยผัดข้าวต่อเพื่อให้รสชาติที่เราปรุงไว้อะมันเข้ามาในข้าวด้วยเนาะอย่างแรกก็คือเติมน้ำมันนิดนึงเพราะเมื่อกี้เราใช้น้ำมันในการย่างไก่ไปแล้วเนาะเสร็จปุ๊บเราจะใส่เป็นหอมใหญ่ลงไปผัดก่อนนะฮะแล้วก็ใส่แครอทแล้วก็ใส่กระเทียมนะฮะ ผัดก็คือผัดให้ตัวหอมใหญ่เนี่ยกับกระเทียมมันเริ่ม หอมขึ้นมาครับระหว่างนี้เราก็กวาดผักทั้งหมดเนี่ยให้มัน ซึมซับซอสที่เมื่อกี้ย่างไก่เอาไว้ระหว่างนี้เราจะใส่กิมจิลงไปเลย พอตอนนี้ผักมันเริ่มนิ่มลงนิดนึงนะเราก็จะใส่ข้าวลงไปแล้วนะครับนี่เราใช้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้อดีคือไฟเบอร์สูงเนาะแล้วก็มีวิตามินสูงอีกอย่างหนึ่งคือมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยเพราะฉะนั้นนอกจากเราจะทำให้ ปริมาณโซเดียมเราลดลงแล้วเนี่ยเราก็ยังได้ประโยชน์จากวิตามินแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระอีกต่างหากนี่ระหว่างนี้ก็ใส่น้ำกิมจินิดนึงเป็นน้ำปรุงรส แล้วก็น้ำมันงานะครับนิดเดียวเอาแค่หอม แล้วเราก็จะใส่สุดท้ายเลยคือตัวพริกหยวกสามสีของเราเพื่อความสวยงามของข้าว เห็นบอกว่าเนี่ยเราไม่ได้ใส่ ตัวซอสน้ำปลาหรือว่าตัวซีอิ๊วขาวเพิ่มเลยเนาะหรือไม่ได้ใส่เกลือเพิ่มเลยแต่ว่ารสชาติก็คือ <laughs> อุ๊ยลืม เห็ดหอมจ้า แล้วทำไมคุณ ผมไม่เห็นทักเลยอ่ะ อุ๊ยดูดีนะ เสร็จปุ๊บเราก็จะทำการจัดจานแล้วนะฮะ เสร็จไปแล้วนะครับกับเมนูข้าวผัดกิมจิอกไก่ซอสเผ็ดนะครับนี่เป็นสูตรที่ลดปริมาณโซเดียมด้วยนี่เดี๋ยวจะกินให้ดู ตักได้ว่ะตอนแรกจะให้หาวแบบไปรั่วออกจากช้อนไม่รั่วโอ้ เฮ้ยจริงๆคือลดปริมาณโซเดียมลงอ่ะ ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะบอกให้คือรสชาติแบบครบรสเหมือนเดิมยังมีความแบบเป็นกิมจิหอมๆเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็มีรสชาติผักแล้วอย่างนึงคือไก่ที่เอาไปหมักกับซอสเผ็ดหรือซอสโคชูจังอ่ะต่อให้มันดูเหมือนปริมาณเยอะนะจริงๆคือรสชาติก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมเลยคือจะบอกว่าอาหารที่ลดปริมาณโซเดียมแล้วก็ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยนะฮะโอ้โห สุดยอดมากๆแล้วก็จะบอกว่ายังมีอีกหลากหลายเมนูเลยนะสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.sodiumlessTaurant.com นะครับซึ่งทางแคมเปญของ SodiumLessTaurant เนี่ยเขาก็ชวนทุกคนมาปรับลิ้นกันนะครับก็มาดูกันว่าปรับรสชาติไปแล้ว 21 วันเนี่ยลิ้นเราจะดีขึ้นแค่ไหนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ เรายังจะได้ปริมาณโซเดียมตามที่องค์การอนามัยโลกแนะนำอีกต่างหากนี่ได้ทางรสชาติอร่อยแล้วยังได้สุขภาพอีกต่างหากอย่าลืมเข้าไปติดตามที่แคมเปญ SodiumLessTaurant นะครับนอกจากว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบทำอาหารเนี่ยเขายังมีเป็นแคมเปญที่ทำข้าวกล่องส่งด้วยนะครับลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เนาะก็วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเอากลับไปทำตามดูนะครับแล้วก็ใครที่ทำตามเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าลืมถ่ายรูปมาให้ดูด้วยว่าเมนูออกมาเป็นยังไงหรือใครไปลองทำเมนูอื่นแล้วเนี่ยมารีวิวให้ฟังด้วยนะครับเผื่อจะได้ลองไปทำตามดูนะฮะวันนี้ก็จบไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Friends Matter นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆจากพวกเราทั้ง3คนนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว บาย